สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอเรื่อง การละเมิดความคุ้มกันทางการทูต โดยหัวข้อข่าวที่พวกเราได้เลือกมาได้แก่เรื่อง ทูตหื่นอ้างสิทธิคุ้มกันทางทูต เผ่นแนบกลับประเทศ หลังตามข่มขืนสาวแดนกีวีถึงบ้าน เชิญรับชมและรับฟังได้แล้วค่ะ เมื่อเดือนพฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เจ้าหน้าที่ตำรวจนิวซีแลนด์ได้ทำการจับกุมนักการทูตชายวัย สามสิบแปด ปีที่กรุงเวลลิงตัน พร้อมตั้งข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกาย เจตนาข่มขืน และข้อหาลักทรัพย์ ภายหลังที่เขาลอบติดตามหญิงสาววัย ยี่สิบเอ็ด ปีไปจนถึงบ้าน หลังจากนั้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เจ้าหน้าที่นิวซีแลนด์เผยว่านักการทูตชายได้รอดพ้นจากการดำเนินคดีตามกฎหมาย ภายหลังจากการใช้สิทธิความคุ้มกันทางทูต ซึ่งตามอนุสัญญากรุงเวียนนาว่าด้วยความสัมพันธ์ทางทูตแล้ว เจ้าหน้าที่ไม่มีสิทธิ์จับกุมหรือควบคุมตัวนักการทูตไว้ในต่างประเทศได้ โดยเจ้าหน้าที่ของนิวซีแลนด์ได้ออกมาเปิดเผยว่า นักการทูตรายนี้ได้ถูกส่งตัวกลับประเทศบ้านเกิดไปแล้ว ภายหลังที่รัฐบาลของประเทศดังกล่าวออกมาปฏิเสธที่จะสละสิทธิความคุ้มกันทางทูต ประเทศมาเลเซียได้ออกมาให้คำมั่นสัญญาเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ว่าจะสอบสวนนักการทูตรายนี้อย่างละเอียด ภายหลังจากที่เขาอ้างเอกสิทธิความคุ้มกันทางทูต เพื่อหลบหนีข้อหาล่วงละเมิดทางเพศในประเทศนิวซีแลนด์ ซึ่งรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศมาเลเซียได้กล่าวว่า มาเลเซียได้เตรียมการสละความคุ้มกันทางการทูตแล้ว แต่นิวซีแลนด์เป็นฝ่ายเสนอให้ผู้ต้องหาเดินทางกลับมาเลเซีย ต่อมานายกรัฐมนตรีของนิวซีแลนด์ได้แสดงความรู้สึกโดยระบุว่า นิวซีแลนด์ต้องการให้สละเอกสิทธิความคุ้มกันทางทูต เพื่อให้นิวซีแลนด์สามารถเอาผิดกับนักการทูตรายนี้ได้ มิฉะนั้นเขาก็ควรถูกดำเนินคดีที่ประเทศบ้านเกิดของตนเองค่ะ จากข้อเท็จจริงที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ ในกรณีนี้เป็นข้อพิพาทระหว่างประเทศมาเลเซียกับประเทศนิวซีแลนด์ และเป็นการละเมิดความคุ้มกันทางการทูตในเรื่องความคุ้มกันในตัวบุคคลตามมาตรา ยี่สิบเก้า แห่งอนุสัญญากรุงเวียนนาว่าด้วยความสัมพันธ์ทางการทูตค่ะ ตามอนุสัญญากรุงเวียนนาว่าด้วยความสัมพันธ์ทางทูตข้อที่ ยี่สิบเก้า ตัวบุคคลของตัวแทนทางทูตจะถูกละเมิดมิได้ ตัวแทนทางทูตจะไม่ถูกจับกุมหรือกักขังในรูปใด รัฐผู้รับจะปฏิบัติต่อตัวแทนทางทูตด้วยความเคารพตามสมควร และจะดำเนินการที่เหมาะสมทั้งมวลที่จะป้องกันการประทุษร้ายใดๆต่อตัวบุคคล เสรีภาพ หรือเกียรติของตัวแทนทางทูต ข้อที่ สี่สิบเอ็ด หนึ่ง โดยไม่กระทบกระเทือนต่อเอกสิทธิและความคุ้มกันของตน เป็นหน้าที่ของบุคคลทั้งมวล ซึ่งอุปโภคเอกสิทธิและความคุ้มกันเช่นว่านี้ ที่จะเคารพกฎหมายและข้อบังคับของรัฐผู้รับ บุคคลเหล่านี้มีหน้าที่ที่จะไม่แทรกสอดในกิจการภายในของรัฐนั้นด้วย ความคุ้มกันทางการทูต คือความคุ้มกันทางกฎหมายประเภทหนึ่ง ที่มีให้แก่ผู้แทนทางการทูต เป็นการรับประกันว่าผู้แทนเหล่านั้นจะอยู่พ้นจากการบังคับใช้กฎหมายและอำนาจศาลของประเทศผู้ให้ความคุ้มกัน หรือรัฐผู้รับค่ะ ความคุ้มกันในตัวบุคคล คือหลักความละเมิดมิได้ในตัวแทนทางการทูต โดยตัวแทนทางการทูตนั้นจะไม่ถูกจับกุม หรือกักขังในรูปใดๆจากรัฐผู้รับ ซึ่งอยู่ในอนุสัญญากรุงเวียนนาว่าด้วยความสัมพันธ์ทางทูตข้อที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ จากข้อเท็จจริงที่ได้กล่าวมาข้างต้นนะคะ เมื่อนักการทูตรายนี้ถูกทางการของนิวซีแลนด์ตั้งข้อหาทำร้ายร่างกายและข่มขืน และได้ถูกตำรวจของนิวซีแลนด์จับกุม ตามข้อที่ ยี่สิบเก้า และข้อที่ สี่สิบเอ็ด แห่งอนุสัญญากรุงเวียนนาว่าด้วยความสัมพันธ์ทางทูตนั้น ผู้แทนทางการทูตมีความคุ้มกันทางการทูตในเรื่องของตัวบุคคล คือจะถูกละเมิดไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นการจับกุมและกักขังในรูปใดๆ ดังนั้น การที่ตำรวจของนิวซีแลนด์จับกุม จึงถือเป็นการละเมิดความคุ้มกันทางการทูตในเรื่องของการคุ้มกันในตัวบุคคล และการที่นักการทูตชาวมาเลเซียรายดังกล่าว ได้อ้างความคุ้มกันทางการทูตนั้น ก็ทำให้นักการทูตรายดังกล่าว รอดพ้นจากการถูกจับกุมและดำเนินคดีของทางนิวซีแลนด์ค่ะ เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้ว นักการทูตชาวมาเลเซียรายดังกล่าวนี้ สามารถล้างความคุ้มกันทางการทูต ข้อที่ ยี่สิบเก้า และข้อที่ สี่สิบเอ็ด แห่งอนุสัญญากรุงเวียนนาว่าด้วยความสัมพันธ์ทางทูต เพื่อที่จะไม่ถูกจับกุมโดยตำรวจนิวซีแลนด์ได้ เนื่องจากการที่ตำรวจนิวซีแลนด์จับกุมนักการทูตรายดังกล่าวนี้ ถือเป็นความละเมิดความคุ้มกันทางการทูต ในเรื่องของความคุ้มกันในตัวบุคคล ซึ่งเป็นหลักความละเมิดมิได้ในตัวแทนทางการทูตค่ะ และสิ่งที่รัฐผู้รับควรทำนะคะ คือขอให้ผู้ส่งสละความคุ้มกันทางการทูตของนักการทูตคนดังกล่าว เพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายของประเทศรัฐผู้รับ และควรเรียกค่าสินไหมให้แก่ผู้เสียหายด้วยค่ะ และสิ่งที่รัฐผู้ส่งควรทำคือ การสละความคุ้มกันทางการทูตของนักการทูตคนดังกล่าว เพื่อให้รัฐผู้รับสามารถดำเนินคดีกับนักการทูตคนดังกล่าวได้ หากปฏิเสธที่จะสละความคุ้มกันทางการทูต ก็ควรดำเนินคดีตามกฎหมายตามประเทศของรัฐผู้ส่งอย่างจริงจัง และควรมีการขอโทษในเหตุการณ์ดังกล่าว รวมทั้งชดใช้ค่าสินไหมให้แก่ผู้เสียหายด้วยค่ะ และกลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ